ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับจ๋าในช่อง YouTube Jaa Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง Favorite of the Year 2021 ที่ผ่านมานะคะ ก็จ๋าก็จะมาพูดในส่วนของ Makeup แล้วก็ Skin Care เนาะ แต่อาจจะไม่ได้หยิบยกมาทุกขั้นตอนนะคะ เป็นเฉพาะของที่จ๋าชอบเท่านั้นนะคะ ที่แบบว่าหยิบขึ้นมาเนาะ โอเค ก็ไม่รอช้าก็ไปดูอันแรกเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับอันแรกนะคะจ๋าก็จะมาแบบว่าเริ่มจากแบบว่าตามขั้นตอนการแต่งหน้าแล้วก็ลงสกินแคร์ของจ๋าเลยเนาะจ๋าก็จะพูดรวมๆทั้ง makeup แล้วก็สกินแคร์เป็นในวิดีโอเดียวเลยเนาะเพราะว่าจ๋าก็ไม่ได้เจออันที่ชอบขนาดนั้นในทุก product เนาะก็หยิบมาแค่บางอันนะคะ มาเริ่มกันอันแรกเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะจ๋าชอบเป็นตัวนี้เนาะ เป็นการนิเย่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวโปรดของจ๋าเลยเนาะ เป็นตัวที่ซื้อซ้ำแล้วมากแบบหลายขวดมากๆนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตมันก็คือแบบว่าเหลือน้อยมากเนาะ อันนี้เป็นแบบว่าที่ล้าง makeup นะคะ อันเดียวที่ทำให้หน้าจ๋าไม่แห้งนะ แล้วก็ทำให้แบบว่าข้างดวงตาจ๋าไม่แสบนะทุกคน แล้วก็เช็ดเครื่องสำอางออกได้ค่อนข้างดีนะ แต่อาจจะแบบยากนิดนึงเนาะ ถ้าเราใช้แบบว่ามาสคาร่าแบบ waterproof ก็จะยากนิดนึง แต่ว่าอย่างอื่นก็คือชอบมากแล้วก็ใช้มาตลอดนะคะ คือซื้อซ้ำหลายอันมากเนาะ คืออันนี้นะคะ แนะนำเลยนะราคาแบบว่าไม่แพงด้วยนะทุกคน ยิ่งถ้าซื้อขวดใหญ่แบบนี้ก็ราคาแบบถูกด้วยเนาะ ก็แนะนำค่ะ ค่ะทุกคนต่อมานะคะ เป็นโทนเนอร์เนาะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะ โทนเนอร์อันเดียวที่จ๋าชอบมาโดยตลอดก็คือของ Pixi ตัวนี้เลยนะทุกคน เป็น Pixi ตัวนี้นะคะ คือรุ่นนี้เป็นรุ่น Glow เนาะ เป็นรุ่นแรกที่เขาออกมาเลยนะ คือจ๋าใช้มาในแบบตลอดเลยนะคะ คือทำให้หน้าจ๋าดูแบบว่า glow เวลาเช็ดแล้วก็หน้าไม่แห้งนะทุกคนจ๋าเป็นคนพื้นแบบว่าพื้นผิวแห้งนะทุกคนบอกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จ๋าชอบใช้สกินแคร์หรือว่าอะไรแบบ makeup อะไรที่ให้ความ glow มากๆเนาะ อันนี้ก็คือชอบมากๆเลยนะคะ ซื้อซ้ำหลายขวดมาก แล้วก็ซื้อตุนหลายขวด เพราะว่ากลัวเขาจะแบบเลิกผลิตเลิกขายแล้วก็ต้องซื้อตุนไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นขวดที่แบบว่านับไม่ถ้วนนะทุกคน คือซื้อใช้ซ้ำตลอดนะคะ ก็กลิ่นหอมด้วยนะทุกคน แบบกลิ่นค่อนข้างแบบหอมเลยกลิ่นเหมือน ดอกไม้อะไรสักอย่างอะทุกคนกลิ่นหอมมากนะคะจ๋าอาจจะไม่ได้พูดแบบว่าลึกแบบว่าเขาทำมาจากอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าจ๋าแค่คือความคิดส่วนตัวจากหลังจากที่ใช้มาเนาะก็คือจ๋าก็จะพูดคร่าวๆว่าทำไมจ๋าถึงชอบอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือให้ความชุ่มชื้น glow มากนะคะ ก็ชอบนะ ก็แนะนำค่ะราคาแอบจะแรงนิดนึงนะ แต่ว่าถ้ามันชอบลดแบบว่า 30% 20% เราก็ต้องซื้อตุนตรงช่วงมันลดเนาะมันก็จะคุ้มมากอันนี้ โอเคค่ะ ต่อไปจะมาพูดถึงเซรั่มนะคะ อันนี้เป็นสกินแคร์ที่จ๋าใช้ในช่วงก่อนแต่งหน้านะคะ เป็นของ Lumene นะคะ เป็นตัวนี้นะทุกคน เป็นเซรั่มที่จ๋าใช้มาเป็นเวลาเกือบ 5 ปี แล้วก็ไม่เคยนอกใจไปใช้เซรั่มตัวไหนเลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นเซรั่มวิตามินซีเนาะ ก็เหมือนเดิมให้ความ glow ช่วยลดจุดด่างดำเนาะ เพราะทำมาจากวิตามินซีนะคะจ๋าใช้ตลอดไม่ว่าจะหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะ ถ้าวันไหนถ้ามันหมดแล้วจ๋าลืมซื้ออย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มแบบว่าเหมือนเป็นสิวผดช่วงเนี้ย แล้วก็คือแบบว่าให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่เหนอะหน้านะคะ ใช้ก่อนแต่งหน้าก็คือ work มาก ไม่หนักหน้าเกินไปเนาะตัวนี้ ราคาน่าจะไม่แพงมากนะคะ เป็นเซรั่มที่ถูกและดีเนาะทุกคนไปตามโอเคค่ะทุกคนต่อมาเป็น day cream ที่จ๋าใช้ตลอดนะคะ แบบใช้มาตลอดครึ่งปีหลังที่ตั้งแต่จ๋าได้ลองซื้อมาก็จะเป็นของคารีนตัวนี้นะคะ เป็น day cream ที่ให้ความชุ่มชื้นเนื้อเบามากเป็นเนื้อแบบเจลๆนะทุกคนเดี๋ยวจ๋าจะหยิบมาให้ดูนะถ้าทุกคนสังเกตก็คือมันจะหมดแล้วแบบก็คือเนี่ย แต่ว่าจ๋าก็ซื้อตุนมานะเนื้อมันจะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหม แบบเนื้อเจลๆแล้วซึมง่ายมาก ซึมเข้าไปแบบว่าเร็วมากแล้วให้ความชุ่มชื้นดีมากนะคะ แล้วก็ไม่หนักหน้าจนเกินไปแต่งหน้าทับแล้วก็คือไม่แบบว่าไม่เป็นขุยหรือว่าอะไรนะทุกคนเห็นไหม มันจะแบบให้ความ glow ถ้าเทียบกับข้างที่เราไม่ทาก็คือแบบว่า ก็คือแล้วก็กลิ่นหอมเนื้อบางเบา คือชอบมากทุกคนตัวเนี้ย แล้วช่วงหลังๆที่จ๋าก็กำลังรอสกินแคร์แบบว่า คอลเลคชันเนี้ยที่เขาออกมาพร้อมๆกันเนาะแต่ว่าไอ้พวกนี้จ๋าลองได้ยังไม่นาน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันดีเท่าตัวที่จ๋าใช้มาตลอดไหมจ๋าก็เลยไม่ได้หยิบมาพูดถึงเนาะแต่ว่าตัว day cream ที่จ๋าใช้ประจำแล้วก็ แบบว่าช่วงหลังแบบว่า8 7น่าจะ7-8 เดือนที่จ๋าใช้นะก็คือแบบตัวเนี้ย คือปังมากทุกคน อันนี้เป็นกระปุกที่3แล้วนะถ้าจำไม่ผิดจ๋าเป็นคนลงเยอะนะ แบบว่าลงครีมตอนเช้าเยอะมากแบบว่า คือลงไม่ได้หลายตัว แต่ว่าตัวเนี้ยลงแบบเยอะหลายจุดที่หน้า แล้วก็นวดนวดนวดเข้าไปนะ แล้วก็ทิ้งไว้ 5 นาทีแบบ 10 นาที แล้วก็ค่อยแต่งหน้าเนาะทุกคนก็คือ work ตัวเนี้ยไม่หนักหน้านะคะ หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้ว ทุกคนต่อไปแล้วก็มาเข้าหมวดเครื่องสำอางกันแล้วนะคะ ตัวแรกที่จ๋าลงเลยก็คือ primer จ๋าเป็นคนที่แต่งหน้าจะต้องใช้ primer คือไม่ใช้ primer ไม่ได้เลย คือมันจะรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองกลัวเครื่องสำอางจะหลุดหรือว่าอะไร เพราะว่าจ๋าเป็นคนหน้าแห้งเครื่องสำอางไม่ค่อยติดหน้าเลยนะคะ แบบว่าคือแต่งไปเมื่อก่อนเงี้ยจ๋าแต่งหน้าแบบว่าคนอื่นอาจจะติดแบบว่าทั้งวันจ๋าแต่งไป3ทีคือ blush on หลุด คือรองพื้นหลุดเป็นคราบแล้วว่าทุกคนก็เลยหันมาใช้ primer เนาะส่วน primer จ๋าก็ลองมาหลายตัวไม่ว่าจะเป็นแบบว่า NYX นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่า Maybelline อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าราคาสูงๆก็มีแต่ว่าตัวที่จ๋าคิดแบบว่าคือ the best แบบว่าชอบมากก็คือ Maybelline ตัวนี้ค่ะ เป็น primer ให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากทุกคน เป็นแบบ primer ที่จ๋าค้นพบว่าเออตัวนี้แหละคือถูกและดีแล้วก็คือแบบว่าทำให้ makeup ฉันพูดอะไรของฉันเนี่ย makeup ติดทนมากทุกคน อันนี้จ๋าชุซื้อ ฉันพูดติดอ่างมากนี่ อันนี้จ๋าซื้อในสูตรให้ความชุ่มชื้นมานะคะ มี SPF 20 ด้วยนะทุกคนก็คือดีมากนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบลงกันแดดแบบจ๋าเนาะจ๋าไม่ค่อยชอบลงกันแดดนะคะ แต่ว่าพักหลังๆก็พยายามจะลงเนาะแต่ยังไม่เจอตัวที่ดี แต่ว่า primer ตัวนี้ก็คือมีแอบมีกันแดดให้ 20 ก็คือค่อนข้างโอเคนะ จะเป็นเนื้อสีขาวอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแล้วก็คือลูบไปก็คือเป็นอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันดูจะหนักนะไม่ทุกคนมันซึมเข้าไปเร็วมากสังเกตไหมแล้วไม่ได้ให้แบบให้หน้าสว่างขึ้นหรือว่าอะไรนะทุกคนก็คือเป็นผิวเราไปเลยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมากคือ อันนี้ก็ใช้อยู่แต่ว่าจะไม่ได้ออกไปไหนเนาะ <laughs> ก็คือดีทุกคนตัวนี้ถูกและดีมันมีสูตรสำหรับคนที่ชอบหน้า matte ด้วยนะ แต่ว่าจ๋าชอบเป็นคนจ๋าชอบแบบว่าให้ความชุ่มชื้นจ๋าก็เลยซื้อสูตรสีม่วงมานะคะ สีฟ้าจะให้แบบหน้า matte อันนี้จ๋าก็คือชอบมากใกล้จะหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องไปซื้อตุน Maybelline Fit Me ค่ะ ถูกและดีให้ทุกคนต่อมานะคะเป็นรองพื้นแล้วกันเนาะรองพื้นจ๋าไม่สามารถตัดตัวใดตัวหนึ่งออกได้เนาะจ๋าก็เลยหยิบมาเป็น 2 ตัวที่แบบว่าชอบนะคะ แบบเป็น 2 ตัวที่แบบว่าใช้บ่อยๆ แล้วก็ถ้าสมมติวันไหนจะไปทำอะไรแบบว่าเออวันนี้จะไปเที่ยวหรือว่าวันนี้จะไปแบบว่าต้องไปทำอะไรสำคัญแบบอยากสวยตลอดจ๋าก็จะเลือกตัวใดตัวหนึ่ง 2 ตัวนี้หยิบขึ้นมาใช้เนาะตัวแรกก็จะเป็นของอนาตาเซียตัวนี้นะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็คือชอบมาก ตัวนี้จ๋าชอบใช้ตอนหน้าร้อนนะคะ แบบว่ามันไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นมาก แล้วก็จะแบบน่าจะแบบว่าดูแบบว่า glow ขึ้นแบบระหว่างวันนะคะ ตัวนี้ก็คือชอบมากนะ อันนี้ให้ความปกปิดในระดับแบบว่าปานกลางนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้ให้มันปกปิดมากขึ้นเราก็บิวเพิ่มเนาะ แต่ส่วนตัวจ๋าก็คือใช้แบบว่าปั๊มครึ่งแล้วก็ทาให้ทั้งหน้าแล้วเพราะว่าจ๋าไม่ได้อยากได้ความปกปิดมากขนาดนั้นนะ อันนี้จ๋าใช้เป็นเบอร์ 220N นะคะ ชื่อรุ่นอะไรทุกอย่างจ๋าจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ เพราะว่าจ๋าอาจจะไม่ได้พูดชื่อรุ่นเนาะแบบว่ามันค่อนข้างยาวอะทุกคน เนี่ย ตัวนี้นะคะ ตัวแรกของอนาตาเซียชอบมาก จะใช้รองพื้นทุกสี สีเข้มกว่าหน้า 1 เฉดนะคะ 1-2 เฉดอยู่ว่าจะซื้อรองพื้นช่วงนั้นแบบว่าช่วงหน้าไหนนะคะ ตัวที่ 2 ก็เป็น Dior Foundation นะคะ Skin Glow นะคะ ตัวนี้จะชอบใช้ในช่วงหน้าหนาวเนาะ เพราะว่าหน้าหนาวหน้าจ๋าก็จะแห้งเป็นพิเศษนะคะจ๋าก็จะชอบใช้ Dior ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ค่อยปกปิดนะคะ แบบว่าปกปิดน้อย เป็นแบบรองพื้นที่ค่อนข้างจะโชว์ผิวนะคะ เป็นรองพื้นที่จ๋าชอบมากก็คือ จ๋าลงทุนกับแบบรองพื้นค่อนข้างมากนะคะ เพราะจ๋าคิดว่าเออถ้าแบบว่า base มันดีอ่ะก็ทำให้ทุกอย่างมันดีทุกคนจ๋าก็เลยชอบตัวนี้มากนะคะ แบบว่ามากๆตัวนี้คือหยิบมาใช้ตลอดวันไหนที่แบบว่าวันไหนที่จะต้องไปทำอะไรสำคัญอยากสวยเป็นพิเศษก็คือตัวนี้ก็จะหยิบมาจะนึกถึงตัวนี้เป็นแบบตลอดตลอดนะคะ ตัวนี้ ก็ราคาแอบสูงเนาะรองพื้น 2 ตัวที่จ๋ายกมานะคะ แต่อย่างที่บอกก็คือถ้า base มันดี makeup เราก็จะดีเนาะก็คือ 2 ตัวนี้สำหรับ foundation ที่จ๋าเลือกมาใน 2020 นะคะ21ทุกคน 2021 ทุกคนต่อมาเรามาพูดถึง bronzer หรือว่า contour หรือว่าอะไรก็ช่างนะทุกคน อันนี้เป็น ครีม contour ครีม bronzer นะคะของอนาตาเซีย ตัวนี้เป็นตัวที่เขาเพิ่งออกได้มาไม่นานนะคะ แต่ว่าพอจะซื้อมาใช้แล้วก็คือชอบมากนะทุกคน เป็นสีที่เป็นแบบว่าเนื้อครีมที่เกลี่ยง่ายแล้วสีสวยมากเลยทุกคน สีแบบไม่ส้มเกินไปไม่เทาเกินไปอยู่ในระดับปานกลางแล้วคือเนื้อนุ่มมากเกลี่ยง่ายมากทุกคนดูนะ เนี่ยทุกคนสีมันแบบเกลี่ยง่ายมาก ทุกคนดูดิ เห็นไหมแล้วสีแบบว่าไม่ส้มไม่เทาเกินไปนะก็คือสีที่แบบพอดีมาก อันนี้จะซื้อมาในตอนช่วงหน้าหนาวเนาะสีมันก็เลยจะแอบแบบอ่อนนิดนึงแต่จ๋าก็ชอบนะจ๋าชอบลงมาเป็นแบบ contour เนาะแบบครีมมันก็จะได้ดูไม่แบบไม่เวอร์เกินไปนะทุกคนตัวนี้ก็คือดีมากราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะ makeup ของนะจะเสียราคาค่อนข้างสูงนะแต่ทุกคนมันคุ้มมากเขาให้มาในปริมาณที่ดีมาก อันนี้จ๋าซื้อ Golden Tan นะคะ ตัวนี้จะซื้อเป็นสี Golden Tan มานะคะ อันนี้ก็คือดีมากทุกคนแบบว่าเกลี่ยง่ายมากนะ อันนี้ก็คือชอบ เรามาต่อกันที่คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์คือจ๋าใช้ตัวเดียว ตัวเดียวมาโดยตลอดในระยะเวลาหลายปีมากๆทุกคนทุกคนอาจจะเบื่อแล้วก็ได้เนาะ อันนี้เป็น Fit Me Concealer นะคะ เป็นตัวเดียวที่จ๋าเลือกใช้มาตลอด คือปกปิดดี เนื้อไม่หนักเกินไป ไม่ทำให้ใต้ตาจ๋าตกร่องเนาะจ๋าใช้เป็นเบอร์ 20 กับเบอร์ 15 นะคะ ผสมกันเนาะ อยู่ที่ว่าวันนี้อาจจะอยากจ๋าอาจจะอยากได้ใต้ตาสว่างกว่าเดิมจ๋าก็ใช้เบอร์ 15 แต่ว่าถ้าแบบเป็น everyday look อะไรเงี้ยจ๋าก็จะใช้เบอร์ 20 ตัวนี้นะคะ คือเนื้อดีมากทุกคนเกลี่ยง่าย ไม่ตกร่องไม่อะไรทั้งนั้น ก็คือปังมากถูกและดีทุกคนแบบถูกและดีมากค่ะแม่ตัวนี้ เรามาต่อกันที่ translucent หรือว่าแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นจ๋าก็ใช้มาหลายตัวนะ แต่ตัวที่ชอบแล้วก็หลงรักมากก็คืออนาตาเซียนะคะ ตัวนี้คือกระปุกใหญ่มากทุกคนถ้าทุกคนสังเกตเนาะคือเป็นแป้งแบบว่าไม่มีสีนะคะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะกลืนไปกับผิวเราเลยนะคะ ช่วยให้หน้าแบบเรา matte แต่ว่าจ๋าจะใช้แค่ลง bake ใต้ตาแล้วก็ bake ตามแบบว่า contour นะคะ แล้วก็เอาส่วนที่เหลือคือมาปัดให้ทั่วหน้าเนาะคือตัวนี้จ๋าก็ชอบมากเนาะเพราะว่ามันทำให้คอนซีลเลอร์ที่จ๋าลงไปตอนแรกอะไม่เปลี่ยนสีแล้วก็ไม่ตกร่องนะคะ มันช่วยมากตัวนี้ก็คือชอบมากค่ะจะมาพูดถึงที่เขียนคิ้วนะทุกคน อันนี้ช่วงนี้จ๋าชอบเป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นหรือว่าแบบเจลนะคะแต่จะชอบไม่ค่อยชอบลงที่เขียนคิ้วแบบดินสอเหมือนช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาช่วงหลังๆจะชอบลงเป็นแบบฝุ่นนะ อันนี้ก็คือเป็นของ Wet n Wild นะคะ ตัวนี้มันคือ packaging มันหลุดไปหมดหมดแล้วทุกคนแล้วมันก็เยินมากถ้าทุกคนสังเกตเห็นไหมแบบ เป็นหลุมเป็นร่องสกปรกมาขออภัยในความสกปรกนะคะ แต่ใช้จริงนะคะใช้แบบใช้จริงแบบสภาพจริงที่หยิบมาเลยเนาะอันนี้จ๋าเคยใช้เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเลิกใช้ไปอะแล้วก็อันนี้ก็เลยซื้อมาใหม่แล้วก็แบบมาใช้ก็คือแบบว่ามันดีทุกคนสีสวยสีไม่ได้เข้มเกินไปนะ ส่วนมากจ๋าจะชอบใช้สีน้ำตาลตรงกลางนะคะ มาลง สีน้ำตาลตรงกลางมาลงให้ทั่วแบบว่าคิ้วแล้วก็ใช้สีแบบว่าสีเข้มที่สุดนะมาลงช่วงหางตาปลายตา ปลายหางคิ้วเพื่อให้มันคมขึ้นนะทุกคนแล้วก็เกลี่ยง่ายสีติดทนไม่หลุดนะคะ ก็คือสวยมากแล้วก็ถูกและดีอะทุกคนมันดีอันเนี้ยตัวนี้ดีมากนะทุกคน จ๋าก็ชอบใช้อนาตาเซียที่เป็นแบบเจลนะ แต่ก็ไม่ได้ชอบเท่าตัวเนี้ย ตัวนี้คือ the best คือแบบว่าถ้าหายก็คือต้องซื้อใหม่ทันที เพราะไม่งั้นฉันจะกลัวว่าคิ้วฉันมันจะไม่ปังไม่สวยอันเนี้ยก็คือแบบดีมากตัวนี้ชอบมากๆ โอเค หลังจากที่เขียนคิ้วเสร็จแล้วเราก็จะมาลงเป็น contour กับ bronzer นะ อันนี้จ๋าก็จะแบบจ๋าชอบซื้อ bronzer มาทำเป็น contour เนาะ อย่างที่บอกจ๋าชอบแบบว่าสีที่มันพอดีไม่เข้มไม่เทา ความจริงอะ contour มันต้องติดเทานิดนึงแบบติดเข้มนิดนึง แต่ว่าส่วนตัวไม่ชอบนะ ชอบติดน้ำตาลนิดแบบว่าสีที่แบบพอดีอยู่ตรงกลางไม่ส้มไม่เทาเกินนะคะ อันนี้มันเป็น bronzer ใช่ไหมทุกคน อันนี้มันเป็น bronzer นะคะ แต่ว่าจ๋าเอามาใช้เป็น contour นะทุกคนก็คือสีสวยมาก อันนี้จ๋าเคยพูดไปแล้วนะว่าใช้แบบว่าหมดไปแล้ว2อันนะแบบ2ตลับแบบเนี้ย ก็ซื้อมาใหม่นะคะ อันนี้มันกลิ่นหอมอะกลิ่นแบบกลิ่นมะพร้าวอะทุกคนกลิ่นแบบกลิ่นดีมาก แล้วก็ไม่เป็นฝุ่นนะทุกคนเป็นอะไรที่ไม่เป็นฝุ่นอะเกลี่ยให้ดูเลยแบบไม่มีฝุ่นหล่นลงมาเลยนะคะ เป็นแบบว่าไม่รู้ดิมันไม่เป็นฝุ่นอะทุกคนแล้วก็สีสวยมากสีแบบว่า เกลี่ยง่ายจ๋าไม่ได้ซื้อสีเข้มเกินไปมันไม่เห็นในกล้องแต่แบบสีสวยมากทุกคนสีแบบดีมากเนื้อเกลี่ยง่าย แล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่ามันไม่เป็นก้อนนะทุกคนเวลาเราลงไปแล้วมันไม่เป็นก้อนมันไม่แบบ มันไม่เป็นคราบมันเป็นแบบร่องแบบว่าวงกลมเล็กๆอะเพราะจ๋าเคยใช้ contour แล้วแบบเอา bronzer มาทำเป็น contour แบบเนี้ยแล้วมันชอบแบบว่าเหมือนสีมันติดอยู่แค่แบบว่าเป็นจุดอะทุกคนพอเราลงไปแต้มไปเงี้ยแล้วเราไม่ทันได้เกลี่ยมันก็แบบเป็นจุดอะทุกคน แต่ตัวเนี้ยไม่เป็นนะทุกคนก็คือเกลี่ยง่ายสีสวยราคาไม่ได้แรงมากทุกคนก็แนะนำนะคะ ต่อไป bronzer เราพูดถึง bronzer เลยนะคะ bronzer ก็จะเป็นตัวนี้ของ Kicks นะคะ เป็น แบรนด์ของร้านเครื่องสำอางที่สวีเดนนะ ที่เขาเลิกขายไปแล้ว เลิกผลิตไปแล้ว แต่ว่าร้านก็เปิดอยู่นะ แต่เขาทำเป็นแบบว่า เป็นแบบคอลเลกชันใหม่หรือว่าทำเป็นชื่อแบรนด์ใหม่อะไรเงี้ย แต่เขาไม่ได้ทำตัวนี้ออกมานะคะ ซึ่งตัวนี้ดีมาก เป็น bronzer ที่แอบมี shimmer เบาๆแบบสวยมากทุกคนแบบปัดไปแล้วคือแบบหน้าฉันเหมือนดื่มน้ำมา100ชาติแบบดื่มทุกวันวันละ10แก้ว20แก้วทุกคนดีมากเลยนะคือเนี้ยที่จ๋ามีใช้อยู่เพราะว่าจ๋าซื้อตุนไว้ประมาณ3อันนะ เพราะว่าคือตอนที่เขาลดราคาก่อนที่เขาจะปิดแบรนด์ของเขาลงไปอะจ๋าก็คือซื้อตุนตุนตุนเลยนะทุกคนเพราะว่ากลัวว่ามันจะหมดนะแบบว่ากลัวว่าจะไม่มีใช้เพราะว่าจ๋าไม่สามารถหาตัวตายตัวแทนที่ให้ความแบบว่าที่ปัดแล้วมันสวยได้ขนาดเนี้ยคือทุกคนมันสวยมาก คือจ๋าซื้อของแม็กมาใช้ของแบบว่าหลายแบรนด์มาใช้มันก็ไม่ได้ให้ความ glow ขนาดเนี้ยไม่ได้มันเป็น glow ที่พอดีเป็น glow ที่อยู่ตรงกลางเป็น glow ที่ไม่เวอร์เกินไปไม่น้อยเกินไปทุกคนแล้วสีสวยมาก shimmer เบาๆแบบปัดแล้วสุขภาพดีคือชอบมากอันเนี้ยคือ ต้องแบบคือแบบว่า mass แบบ item ที่แบบว่าไม่มีแล้วมันจะแบบถ้าวันไหนไม่ได้ปัดตัวนี้ก็คือรู้สึกแบบหน้าฉันขาดอะไรหน้าอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวเนี้ยปังมากทุกคนปัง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 มากแนะนำแต่ว่าอย่างที่บอกไม่มีขายแล้วทุกคนโอเคทุกคนคะเรามาต่อกันที่ปัดแก้มแบบไม่รอช้านะเพราะว่ามันเหลือเยอะมากที่จ๋ายังไม่ได้หยิบขึ้นมาพูดเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ ตัวนี้เป็นปัดแก้มที่จ๋าเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนะคะ ประมาณใช้ได้ประมาณ4เดือน4เดือนน่าจะ4เดือนแต่เขาออกมาจ๋าก็ซื้อเลยนะคะ เป็นของ Kylie Jenner นะคะ สี อะไรอะ สี 727 นะคะ เป็นสีที่สวยมาก เป็นสีแบบ coral แบบสีส้มนะคะ แบบว่าส้มนูดๆส้มแบบว่าส้มชานมอะทุกคน ส่วนตัวจ๋าเป็นคนชอบใช้สีโทนส้มมากกว่าโทนชมพูเนาะ ไม่ค่อยชอบสีชมพู ไม่ค่อยรู้สึกว่าปัดสีชมพูแล้วมันไม่ได้ ก็เลยชอบสีส้มมาก ทุกคนอาจจะดูแบบเอ้ยสีมันดูจืดเหมือนจะแบบมันปัดแล้วไม่สวยแบบว่าปัดแล้วสีไม่ค่อยติดนะ คนสีมันสวยมาก สีแบบสีชานมไข่มุกอะทุกคนคือแบบว่าเป็นอะไรที่ชอบมาก แต่ว่ามันแอบเป็นฝุ่นนะคะ เวลาปัดแต่ว่า เราให้อภัยเพราะว่าสีมันสวยแล้วปัดออกมาคือแบบได้มากแม่เห็นไหมทุกคนสีแบบสวยมาก สีแบบว่าสีสวยจริงๆอะทุกคนเป็นสีที่แบบว่าใช้แบบว่าปัดเยอะแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้ว่าเราปัดแบบว่า เราฟาดแก้มลงไปคือแบบว่าสวยจริงๆอันนี้คือสีดีแบบว่าติดทนแล้วก็ไม่เป็นคราบเวลาปัดนะแบบ <laughs> นี่วันนี้ก็ปัดมาทุกคนแต่วันนี้ปัดไม่ได้เยอะมันก็เลยอาจจะดูไม่ออกเป็นสีที่แบบว่าใช้ everyday หรือว่าถ้าจะออกไปข้างนอกก็คืออันเนี้ยเอาอยู่เอาอยู่จริงๆ สวยมากจ๋าคิดว่าสาวผิวแทนน่าจะทาสวยมากเนี่ยสีเนี้ยก็คือ ชอบมากค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาต่อกันที่ highlighter นะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์จ๋าชอบปัด highlighter มากเมื่อก่อนจ๋าเป็นคนชอบปัด highlighter ที่แบบว่าพุ่งแบบพุ่งแบบพุ่งแบบปัดให้รู้ว่าฉันปัดนะแบบเห็นแบบ500เมตรอะแต่ว่าพักหลังๆจ๋าชอบแบบบางทีถ้าใช้ bronzer มากแล้วก็จะไม่ปัดแบบ highlighter เพราะว่าไม่งั้นหน้ามันจะดูแบบฉันไปทอดกล้วยมาทุกคนอันนี้ก็จะเป็น highlighter ที่จ๋าชอบหยิบมาใช้วันที่แบบว่า วันนี้ฉันจะสวยนะ วันนี้ฉันจะไปนู่นไปนี่วันนี้เป็นวันสำคัญของฉันนะอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้น everyday จ๋าก็จะแบบไม่ค่อยปัดนะแต่ว่าถ้าวันไหนที่แบบว่าอยากจะปัดก็คือหยิบเป็นตัวนี้มาเลย ของ Chanel นะคะ เป็นรุ่น limited edition ที่จ๋าโดนเขาป้ายยามาเหมือนกันนะ จะไปซื้ออย่างอื่น จะไปซื้อ bronzer ของ Chanel แต่พอเดินเข้าร้านปุ๊บเขาปัดให้แล้วคือแบบไม่ได้แล้วแม่แล้วต้องมีแล้วอะคือแบบมันเป็นไฮไลท์ที่เหมือนเรา มันออกมาจากแก้มเราทุกคนแบบมันออกมาจากผิวเราอะมันไม่ได้เป็นแบบพอเราปัดไปแล้วมันไม่ได้เป็นปื้น highlighter มันเป็นแบบว่า highlighter ที่แบบว่ามันเหมือนมันออกมาจากผิวเรา มันไม่ใช่ glitter แบบไม่ใช่ shimmer เม็ดใหญ่แบบ มันสวยมากทุกคนแบบนะเป็นสีที่แบบว่าพอดีพอดีไม่ไหวแบบสวยมากทุกคน เป็นแบบว่าเป็น highlighter สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบความพุ่งอะไรมากมายนะทุกคนเรามาต่อกันที่อายแชโดว์ความจริงอายแชโดว์เป็นอะไรที่ยากมากที่จะหยิบขึ้นมาที่แบบเป็น favorite เนาะ แต่ถ้าต้องเลือกมาก็คือมี 2 ตัวที่คิดว่าเออเนี่ยฉันหยิบมาใช้บ่อยแบบ everyday look แบบ คือใช้ยังไงก็ไม่ตายสีคือใช้ได้ทุกวันแล้วก็แบบว่าไม่ว่าจะออกไปไหนทำอะไรก็คือแบบว่า 2 ตัวนี้คือสีสวยใช้ได้ตลอดเนาะ ก็เป็นของ L'Oreal ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ซื้อมานานแล้วไม่รู้ว่าเป็นรุ่น น่าจะเป็นรุ่น limited edition นะคะ แต่ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันยังมีขายอยู่ไหม แต่ทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนะจะเปิดให้ดูว่า สีมันคือเป็นหลุมเป็นร่องหลุดไปบ้างอะไรไปบ้าง แต่ทุกคนจะสังเกตว่าจ๋าจะใช้แบบแค่แบบ จิ้มไม่กี่สีที่แบบว่าที่ชอบจริงๆอะทุกคน อันนี้ก็คือเห็นไหมมันมีทั้ง shimmer เล็กๆ สี matte นะทุกคนใช้ได้แบบว่าตลอดเวลาคือได้ทุกลุคนะคะ สีสวย อาจจะเป็นฝุ่นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็คือสีสวยใช้ได้ทุกวันก็คือจะหยิบมาใช้ตลอดสำหรับอันเนี้ยถ้าคิดไม่ออกว่าจะแต่งตาไหนก็คือหยิบมาใช้สีเดิมๆนะทุกคนก็คือ ต้องมีอ่ะมันต้องมีมันใช้ได้ตลอดสำหรับคนมือใหม่หัดแต่งหน้าก็คือได้นะคะ อันนี้ ต่อมาเป็นอายแชโดว์อีกอันหนึ่งที่จ๋าคิดว่าเออสีสวยเนื้อดีมาก เนื้อไม่เป็นฝุ่นมากแบบ คือเนื้อไม่เป็นฝุ่นเลยสำหรับอายแชโดว์ตัวนี้ก็คือของ Dior นะคะ อันนี้เป็นคอลเลคชัน Backstage นะจ๋าคิดว่านะ อันนี้เป็นของ Dior นะคะ อันนี้เขาจะมีเหมือนคล้ายๆ primer ไหมมาให้แบบนี้ตรงเนี้ยแต่จ๋าก็ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นะเนี่ยเพราะส่วนตัวก็คืออายแชโดว์มันก็ติดอยู่แล้วอะแล้วก็ส่วนสีที่ชอบก็เป็น 2 สีบนนี้แล้วก็ 3 สีตรงนี้นะคะ ส่วนสีแดงอะไรยังไม่ค่อยได้หยิบมาใช้มากเท่าไหร่ แต่ก็คืออันนี้ก็คือได้ everyday เนื้อสีดีดีกว่าตัว Maybelline ตัวที่ตะกี้นะคะ สีไม่เป็นฝุ่นอันเนี้ยคือสีไม่เป็นฝุ่นเลยจะขยี้ให้ดูทุกคนแบบ ไม่มีฝุ่นแล้วก็คือเนื้อสีแบบทนมากติดทนมาก และส่วนสีน้ำตาลที่จ๋าชอบหยิบใช้บ่อยๆก็คือเป็นสีแบบว่าที่เกลี่ยแล้วดีมากเกลี่ยง่ายนะคะ ทุกคนสีเข้มชัดแบบว่าไม่ไหวเห็นไหมชัดมากทุกคนสีสวย แล้วมันก็จะมีสี shimmer มาให้หนึ่งอันนะคะ ก็คือเป็นสีที่สวยคือเป็นน่าจะสองอันไหมมันมีติดแดงอันนึงแล้วก็สี shimmer แบบว่าสีแบบแชมเปญอันนึงแบบ ทุกคนแค่สองสีเนี่ยก็คือใช้คู่กันก็คือสวยจบครบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วก็คือสำหรับอายแชโดว์ก็จะมี 2 ตัวนี้นะคะ ที่แนะนำถ้าจะต้องแนะนำเนาะก็มี ส้มตัวนี้ค่ะแม่ต่อกันที่อะไรเดียวเราวนกลับไปที่คิ้วแล้วกันเนาะเมื่อกี้ลืมหยิบมาพูดนะคะ อันนี้เป็นเจลปัดคิ้วตั้งนะคะ อันนี้คือเจลปัดคิ้วตั้งเขากำลังแบบอินกันในช่วงนี้คิ้วตั้งๆเหมือนแม่ชมเหมือนดิวอริสราอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนมันก็คือต้องมีนะคะ อันนี้เป็นของ A Beauty Bay นะคะ อันนี้จ๋าก็ซื้อมาจากเว็บของเขาเนาะ เนี่ยเป็นอันเนี้ยทุกคนตอนแรกอะจ๋าใช้ไม่เป็นแบบเฮ้ยแม่งเนื้อมันแห้งมากเลยทุกคนแบบเนี้ยอันนี้คือไม่ติดมือมาเลยนะเพราะเหมือนเฮ้ยมันใช้ยังไงวะอะไรเงี้ยแบบมันทำไมไม่ปัดไม่ติดเลยก็คือความจริงแล้วเราต้องฉีดสเปรย์นะคะแบบน้ำแร่หรือว่า setting spray ลงไปก่อนในนี้ แล้วก็ใช้แปรงขูดๆๆแล้วก็เอามาปัดนะทุกคน คือทำให้คิ้วตั้งมากแม่ตัวเนี้ยคือคิ้วตั้งไม่ไหวคือแบบว่าอนาตาเซียที่ซื้อมาราคาโคตรแพงก็ต้องแพ้ไปแบบว่า คือตัวเนี้ยคือตั้งจริง ๆ ทุกคนตั้งมากคือ แล้วตั้งแบบไม่ตกด้วยนะ ไม่ว่าหิมะจะตกอะไรก็ช่างคิ้วฉันก็ยังตั้งอยู่ทุกคนแบบว่า ตัวเนี้ยปังมากราคาถูกด้วยนะ ถูกมากๆนะแต่คิดว่าเขาน่าจะทำคล้ายๆกับอนาตาเซียแต่เนื้อคนละแบบเลยนะคะ เนื้ออนาตาเซียมันจะแบบเป็นแบบ เละๆอ่ะเขาเรียกว่าเนื้อเจลอ่ะเหมือนเนื้อเจลปกติเลยนะ อันนั้นค่อนข้างใช้ยากเพราะว่าถ้าเราจิ้มเยอะมันก็คือเยอะเกินไปแต่เนี้ยก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนสบู่อะทุกคน อันนี้เนื้อคล้ายๆสบู่แล้วฉีดน้ำไปใช้แปรงขูดๆแล้วก็มาปัดเนี่ย คือปังมาก คือตัวเนี้ยคือต้องมีทุกคนถ้าใครอยากให้คิ้วตั้งก็คือต้องไปโดนนะเนี่ยคือดีมาก ต่อมาเรามาต่อกันที่มาสคาร่าเลยนะคะ มาสคาร่าที่จ๋าใช้ก็คือทุกอย่างต้องเป็น waterproof เพราะว่าไม่รู้ทำไมแบบใต้ตาฉันเป็นหมีแพนด้าตลอด ถ้าฉันไม่ใช้มาสคาร่า waterproof ตัวเดียวที่ชอบก็คือของ L'Oreal ตัวนี้นะคะ คือแอบเลิกใช้ไปลองใช้ตัวอื่นมาประมาณ1เดือน คือไม่ได้จริงๆ ฉันต้องกลับไปซื้อแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ คือใช้ตัวนี้มาตลอดเลยนะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าดี ขนตาหนาขึ้นสำหรับจ๋าที่ไม่ค่อยมีขนตาเลยแทบมองไม่เห็นเลยก็คือ หนาขึ้นนะคะ แต่ก็แบบไม่ได้หนาแบบเวอร์ขนาดนั้นแต่ทำให้มันมีvolume ขึ้นแล้วก็คือไม่แพนด้านะคะ แบบว่า waterproof สุดๆหิมะตกมา100เม็ดก็คือไม่ทำอะไรฉันได้ค่ะขนตาก็คือดีมากอันเนี้ยคือชอบมากนะคะ ตัวต่อในหมวดของลิปสติกนะคือเยอะมากทุกคนฉันไม่สามารถเลือกมาสีเดียวอันเดียวได้ เพราะว่าอย่างที่บอกลิปสติกเป็นอะไรที่ทุกคนแบบว่าเปลี่ยนสีทุกวันนะทุกคน แต่ลิปอันแรกที่จ๋าชอบมากก็คือ Dior Lip Glow นะคะ ตัวนี้เป็นไม่ใช่ Dior Lip Balm ป่ะอันเนี้ย <laughs> ฉันจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นชื่อสีเนี่ยทุกคนบงมากตอนเนี้ย เป็นลิปที่จ๋าใช้ก่อนแต่งหน้าคือทาก่อนแต่งหน้าเลยนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตก็คือมันโบเบไปแล้วมันไม่มีแล้วทุกคนก็คือฉันต้องใช้นิ้วจกขึ้นมาแล้วอะแบบควักมันขึ้นมาแล้วอะเพราะมันหมดจริง ๆ ทุกคน เป็นลิปที่ให้ความชุ่มชื้นดีมากจ๋าชอบใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วก็ตอนลงสกินแคร์นะคะ ตอนแบบว่าตอนกลางคืนเนี้ยคือใช้โบกไปเลยตอนก่อนนอนนะ แล้วลิปฉันอ๋อนี่ไงมันคือละ Dior Lip Glow นะคะ มันคือ Lip Glow ก็คือให้ความชุ่มชื้นโคตรดีตัวเนี้ยคือ แล้วก็มีสีเล็กๆเบาๆแบบว่าให้ปากดูสุขภาพดีนะคะ เนี่ยคือต้องไปตำเพิ่มแล้วคือจะพยายามหาตัวที่ถูกราคาถูกกว่านี้ แล้วก็แบบผลลัพธ์ดีค่อนข้างแบบค่อนข้างดีเท่าตัวเนี้ย แต่คือหาไม่ได้เลยอะแบบมันยากมากจะไปลองซื้ออย่างอื่นมาใช้ก็คือเหมือนแบบไม่ดีเท่าตัวเนี้ยเดี๋ยวต้องกลับไปซื้อตัวนี้เหมือนเดิมเพราะว่ามันดีมากทุกคนแต่ราคามันโคตรแรงมันแรงมาก ก็เลยแบบแต่ก็ต้องตัดใจนะทุกคนต้องซื้อนะเพราะว่ามันดีจริง ๆ ตัวเนี้ยดีมากสำหรับใครที่ปากแห้งตลอดเวลาเหมือนจ๋าก็คือแนะนำตัวนี้นะ โอเค ต่อไปมาต่อกันที่ลิปที่จ๋าใช้ตลอดตลอดนะคะ ส่วนลิป pencil ก็จะมีอันเดียวอันเดิมก็คืออันนี้นะคะ เป็นสีส้มอย่างที่บอกจ๋าเป็นคนชอบปัดแก้มสีส้มทุกอย่างสีส้มนะ อันนี้เป็นส้ม nude nude อมน้ำตาลนิดนึงนะทุกคน มันเป็นส้มที่แบบว่าจ๋าชอบเอามาตัดขอบปากแล้วก็ ในกล้องอาจจะดูติดชมพูนะ แต่ว่าของจริงมันไม่ได้ติดชมพูนะทุกคนเป็นสีที่แบบว่าลื่นเขียนง่ายนะคะ เป็นสีที่ติดตลอดถ้าเราไม่ทาลิปกลอสทับก็คือติดทนนะทุกคน แต่อย่างที่บอกลิปอะมันถ้าเรากินข้าวกินน้ำมันก็หลุดไปตามแบบว่าตามสถานการณ์ชีวิตเนาะแต่แบบ อันนี้ก็คือสีเนี่ยสวยชอบแล้วใช้หมดไปหลายแท่งแล้วนะคะ แบบว่าเหลาจนกุนแบบทุกกระเป๋าอะฉันจะต้องมีสีอันเนี้ยไว้แบบกันตายพกตลอด ไม่ว่าตอนเช้าจะทาลิปสีไหนก็คือต้องมีลิปอันเนี้ยไปเติมระหว่างวันนะคือเป็นสีที่แบบกันตายสำหรับจ๋านะคืออันเนี้ยชอบมากทุกคนเดี๋ยวขึ้นชื่อสีอะไรให้ทุกอย่างเลยนะ ต่อไปเป็นลิปกลอสที่จ๋าชอบนะคะ จะมี 2 ตัวเนาะ อันนี้เป็นของ Maybelline นะจ๋าหยิบยกมาทุกสีเลยนะ เพราะว่ามันสวยทุกสีนะคะ ทุกคนเราแบบว่าไม่สามารถตัดใจได้นะคะ อันนี้เป็นสีที่จ๋ามีนะ เป็น3สีนี้ แต่ความจริงแล้วเขามีสีอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะ อันนี้เป็นลิปกลอสของ Maybelline นะคะ สวยมากทุกคน อันนี้เดี๋ยวจ๋าจะสวอชสีให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ เราเริ่มจากเบอร์003แล้วกัน อันนี้เบอร์ 03 เป็นเบอร์ที่จ๋าหยิบมาใช้บ่อยมากจนมันหมดแล้วทุกคนมันหมดมากตอนนี้เดี๋ยวต้องไปซื้อ เป็นลิปกลอสที่เป็นสีชมพูนิดๆ แล้วก็มี shimmer เบาๆ อันนี้สวยมากจริงๆ เดี๋ยวจ๋าจะทาสวอชให้ดูทั้ง 3 สีเลยนะ อันนี้เป็นสี 03 นะคะ สีตรงนี้นะทุกคน ดีมากเห็นไหมสีแบบมันให้มี shimmer เบาๆ ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ โอเค ต่อไปเป็นสี04นะคะ อันนี้เป็นชมพูนูดเนาะ เป็นหลอชมพูนูดเลย อันนี้เราสปอตตรงนี้กัน อันนี้เนื้อสีจะชัดกว่าสี03นะคะ เพราะว่ามันไม่มี shimmer เหมือนเป็นลิปกลอสที่ให้แบบว่า คือสีอะมันเป็นสีทาตัวเดียวได้เลย อันนี้เป็นเบอร์ 07 นะ เดี๋ยวจะโชว์ทีแล้วกันขอสวอชก่อนนะคะ 07 จะเป็นนูดส้มเนาะ สวยมากเหมือนกัน pigment สีแน่นมากทุกคน คือ ไม่ต้องไปซื้อลิปกลอสแพงๆเลยทุกคน แต่อย่างที่บอกลิปกลอสมันไม่มีความติดทนอยู่แล้วนะทุกคน คือกินน้ำกินข้าวก็หลุดไปแล้ว อันนี้ 04 นะคะ อันนี้ 07 นะทุกคนเห็นไหม ส่วนอันนี้ 03 สีเนื้อสีชัดมาก ถ้าเป็นสีแบบว่าที่ไม่มี shimmer นะคะ คือสีชัดมากทุกคน ก็คือถูกและดีแล้วก็สีสวยนะคะ ไปตามทุกคน เรามาต่อกันที่ setting spray นะคะ ตัวที่จ๋าชอบมาโดยตลอดนะคะ ก็เป็นของ Urban Decay นะคะ ไม่ว่าจะเป็น All Night หรือว่าตัวสีดำอะขวดสีดำหรือว่าอันเนี้ยก็คือจ๋าคิดว่ามันให้ผลลัพธ์ค่อนข้างคล้ายกันเนาะจ๋าไม่มีความรู้สึกว่ามันต่างกันเท่าไหร่นะคะ ราคาเท่ากันราคาก็ค่อนข้างแพงสำหรับ setting spray นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะขึ้นรูปตัวสีดำให้เนาะ ตัวนั้นจ๋าก็ชอบมากนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ชอบมากเช่นกันเนาะ คือสำหรับจ๋าคือมันเหมือนกันมากทุกคนอันเนี้ย ก็ดีนะคะ เมคอัพติดทนนานทำให้แบบว่าติดทน แต่วันนี้เป็นแบบว่าเซตให้มัน matte นะคะ ส่วนตัวจ๋าก็คือลงทุกอย่างที่เป็นกิโลไปแล้ว แต่ setting spray จ๋าใช้เป็นรุ่น matte นะ อันนี้คือดีมากนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จ๋าค้นพบว่ามันดีพอๆกันเลย แต่ว่าราคาถูกกว่าเดิมเยอะมาก ถูกกว่า Urban Decay มากนะคะ ก็คือ Maybelline ตัวนี้ ดีมากทุกคนอันนี้จ๋าใช้ everyday ทุกวันสำหรับ Urban Decay นั้นจ๋าใช้ในวันที่แบบว่า ฉันจะต้องทำอะไรนานๆ แบบว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยทุกคนก็จะใช้เป็น Urban Decay แต่ถ้าเป็น everyday ก็คือใช้ตัวนี้ทุกคน ตัวนี้คือให้ผลลัพธ์ค่อนข้างคล้ายกันติดทนทุกอย่างคือจ๋าไม่สามารถแบบว่าเลือกตัวใดตัวหนึ่งได้เพราะว่าสำหรับจ๋าจ๋าคิดว่ามันค่อนข้างคล้ายกันนะทำให้เมคอัพติดทน คือสองตัวเนี้ยก็คือได้ ถ้างบมากหน่อยก็คือตัวนี้ถ้างบน้อยหน่อยก็คือ Maybelline นะแต่ Maybelline ก็คือมันถูกและดีมาตลอดไม่ว่าจะเป็น product ไหนก็คือถูกและดีนะคะ Maybelline โอเค ทุกคนมาถึง item สุดท้ายที่แบบว่าสาวๆอย่างเราจะต้องใช้นะคะ ก็คือน้ำหอมค่ะแม่ อันนี้เป็นน้ำหอมที่จ๋าใช้มาตลอดนะทุกคนแบบส่วนตัวจ๋ามีน้ำหอมหลายอันมากนะคะ แบบว่าก็สลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าตัวที่แบบว่าชอบมากแบบว่าถ้าแบบว่าชอบจริง ๆ ก็คือจะมี 2 อันเนาะ อันนี้เป็นของ Lancôme นะคะ อันนี้ทุกคนสังเกตได้ว่ามันเหลือน้อยนิดมาก มันใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ 30มิลลิลิตรนะคะ แต่ว่าจ๋าคิดว่าถ้ามันหมดจ๋าก็จะไปตำเพิ่มนะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่าหอมผู้ดีอ่ะคุณทุกคนหอมแบบหอมลูกคุณ หอมแบบหอมแบบสดชื่น หอมดอกไม้ หอมแบบหอมคุณหนูอะทุกคน อันนี้คือหอมมากจะใช้กลางวันแบบว่า everyday look เลย ฉีดตอนกลางวันฉีดอะไรเงี้ย ก็เป็นตัวนี้นะทุกคน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จ๋าจะใช้ช่วงกลางคืน หรือว่าจะไปออกเดทกับผู้ หรือว่าจะไปเที่ยว hang out กับเพื่อนก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้จ๋าจำชื่อไม่ได้แม่งมันชื่อมันยาวแล้วก็ มันหอมแบบหอมเซ็กซี่ทุกคนแบบหอมแบบหอมผู้หญิงแบบหอมผู้หญิงมันๆหอมผู้หญิงแบบกล้าๆหอมผู้หญิงแบบเซ็กซี่อ่ะหอมแบบเซ็กซี่คือจะใช้ตอนกลางคืน ถ้าจะออกไป hang out กับเพื่อนไปเดทอะไรเงี้ยก็คือตัวนี้ค่ะแม่แบบตัวเนี้ยคือแฟนเวลาทุกครั้งที่จ๋าฉีดอะแฟนจะชอบถามว่าเออใช้น้ำหอมที่เป็นรูปแบบรองเท้าใช่ไหม ใช่ค่ะทุกคนมันเป็นรูปรองเท้า มันเป็นทรงรองเท้านางก็จะจำกลิ่นนี้ได้นะคะ คือหอมมากจริงๆอันเนี้ยคือชอบแล้วก็หอมจริง ๆนะคะ อันนี้ก็จะขวดใหญ่หน่อยเนาะก็หยิบมาใช้ตอนที่จะแบบอยากจะสวยแบบอยากจะเซ็กซี่บ้างอะไรบ้างก็จะเป็นตัวนี้ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับ Favorite 2021 ที่ผ่านมานะ ก็คือพูดจนคอแห้งอะทุกคนมันหลาย product มากก็เลยแบบคอแห้งไปเลยนะก็ยังไงก็พูดในฐานะคนใช้จริงนะคะ อาจจะไม่ได้ลง detail เยอะมากมายว่ามันทำมาจากนู่นนี่นั่นอะไรยังไงเนาะก็สำหรับคนใช้จริงก็พูดได้เท่าที่รู้สึกเนาะทุกคน โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ช่องจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย